ทุกอย่างเป็นเรื่อง เป็นราว ตาม กฎแห่งกรรม ตามวาระในคำสัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขึ้นมา มันเป็นคำสัจจะวาจา คำอธิษฐานทั้งสิ้น ว่าจะขอขึ้นมาสืบสานพุทธศาสนา เดินตามรอยพระบาทของพระพุทธองค์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อสืบสาน ให้ถึงห้าพันปี นี่แหละคือเหล่าบรรดาบัณฑิตเทวดานางฟ้า ที่จำแลงแปลงกายมาเป็นสังขารของมนุษย์มีจิตมีจิตที่เป็นนางฟ้านางสวรรค์จุติลงมาอยู่ในกายสังขารเพื่อมาสร้างบุญสร้างบารมี ความโลภโกรธหลง มันเป็นจิตของพวกพญามาร มันเป็นจิตของพวกที่ยังรู้ไม่เท่าทัน ในกฎของของแห่ง วาระในกรรมเวร นั่นแหละคือจิตของมนุษย์ที่อยู่ในสถานะพงผู้ที่โลภโกรธหลงยังไม่รู้วาระยังไม่รู้สถานะทุกสิ่งทุกอย่างมันยังเป็นจิตของมนุษย์ที่ไม่รู้จักคุณค่าของคุณงามความดีที่อยู่ในจิตในใจของตัวเองนี่แหละคือกรรมกรรมตามเผ่าพันธุ์กรรมกรรมกรรมที่เคยสร้างด้วยตัวเองมาถึงที่ถึงทางถึงวาระที่จะต้องรู้ตัวรู้ตนให้หมด ให้หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างใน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 กรรมเวรที่อยู่ในกายสังขาร